สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันเสาร์ที่ 10 มกราคม 2558 ค่ะ และในช่วงแรกนี้นะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะ ทางด้านของ CTV ค่ะ ก็ได้มีการเปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชนนะคะ จากโรงเรียนสลีเดชจันทบุรีนะคะ มาแสดงความสามารถในการรายงานข่าวค่ะ ไปติดตามชมกันค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต
ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต
หนูเด็กหญิงพันพิราภูมิสวัยอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสิริเดชจันทบุรีค่ะ
และหนูเด็กหญิงถาปณีอ่อนอิน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนสฤษดิเดชจันทบุรีค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราก็ได้รับหน้าที่ให้มารายงานข่าววันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2558 ค่ะ
มาพบกับข่าวแรกกันเลยนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี จัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2558 อย่างยิ่งใหญ่ เพื่อหวังพัฒนาเด็กและเยาวชนของจังหวัดจันทบุรี ให้เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ เช้าวันนี้ที่ลานขนถ่ายสินค้า ศูนย์ปฏิบัติราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2558 โดยนายพงศักดิ์ หลิวทวีศรีประกาย ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี เป็นผู้อ่านสารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2558 จากนั้น นายอำนาจช่วงฉ่ำ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีนายธนพลกิจการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี เป็นผู้กล่าวเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2558 พร้อมด้วยคณะแขกผู้มีเกียรติร่วมเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2558 อย่างยิ่งใหญ่ นอกจากนั้นได้มีการมอบทุนการศึกษา พร้อมกับใบประกาศเกียรติคุณ ให้กับนักเรียนที่เป็นเด็กดี มีความสามารถเฉพาะทางในด้านต่างๆ ท่ามกลางหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเด็กๆเยาวชน พ่อแม่ผู้ปกครองที่เดินทางมาร่วมงานวันเด็กในปีนี้เป็นจำนวนมาก เนื่องด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ได้ให้ความสำคัญแก่เด็กและเยาวชนเป็นกรณีพิเศษ จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนของจังหวัดจันทบุรี ต่อเนื่องตลอดมาสำหรับการจัดงานวันเด็กแห่งชาติในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของเด็กและยังเป็นการสนับสนุนให้เด็กเยาวชน มีความมั่นคงในการดำรงชีวิตอย่างทั่วถึง มีความแข็งแรงทางร่างกาย และจิตใจ มีคุณธรรมจริยธรรม มีความสำนึกในความเป็นพลเมือง กล้าคิดและกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ตามวิถีประชาธิปไตยและมีความสุข โดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ได้จัดกิจกรรมวันเด็กต่างๆ มากมาย ดังคำขวัญวันเด็กที่ว่า ความรู้คู่คุณธรรม นำสู่อนาคต ในรูปแบบของงานที่ยังคงความสนุกสนานรื่นเริงให้กับเด็ก และเยาวชนด้วยการสอดแทรกองค์ความรู้ต่างๆ ไว้ในแต่ละกิจกรรม ซึ่งมีการแสดงบนเวที ทั้งการแสดงงิ้วพันหน้า การแสดงมายากล การบรรยายให้ความรู้ทางวิชาภาษาอังกฤษ รวมถึงเครื่องเล่นและสวนสนุกมากมาย และไฮไลท์ของงานนี้ก็คือ การแสดงมินิคอนเสิร์ตของศิลปินวงไกอา นักร้องชื่อดังที่มาสร้างความสุขและความสนุกสนานให้กับน้องๆหนูๆ ทั้งร้องและเต้น ส่งมอบความสุขให้กับน้องที่มาร่วมงานวันเด็ก ให้ได้รับความสนุกสนานอย่างเต็มที่ นอกจากนี้มีบริการอาหารเครื่องดื่มฟรีตลอดจนมีของขวัญ ของรางวัล มอบให้สำหรับเด็กที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน ในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2558 อีกด้วย